โอเคครับ สวัสดีครับอาร์ตนะครับ เจ้าของเพจรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ 40ถึง45 นะฮะ แล้วก็เจ้าของ ART SOONTEEN นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ช่อง YouTube นะฮะ ก็วันนี้นะครับเหมือนเดิมมารีวิวรองเท้า 1 คู่ รองเท้าที่ ถ้าคนหากุชชี่ก็จะกรี๊ดกราดไฟฝันอันนี้ แล้วก็จะเป็นพวก Gucci Ace นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย บอกเลยว่าอาร์ตซื้อมา 4-5 คู่แล้ว แล้วก็ขายออกไว ขายออกไว ขายออกไว จริง ๆ แล้วคู่นี้มันไม่น่าจะเป็นคู่ที่สุดท้ายที่เราจะเก็บ มันต้องเป็นคู่ก่อนหน้านี้ แต่ด้วยรุ่นพี่เราขอซื้อไป เราขายไว้ในราคา 2,000 ซึ่งคู่นี้ก็ซื้อมาในราคานั้น แล้วถามว่า ไม่ได้มีกำไรอะไรเลย ซึ่งคู่ก่อนหน้านั้นอาจจะซื้อมาถูกกว่าสักประมาณ 1,500 1,600 แล้วกูก็ต้องมาซื้อ 2,000 เพื่อเก็บใส่เอง คือ แต่ก็โอเคไม่เป็นไรก็แบ่งปันกันไปนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้นะฮะรองเท้าที่ หลาย ๆ เพจเขาก็ตอนนี้เท่าไหร่ 3,800 3,900 โอ้โห ราคาแบบ เย้ เมื่อก่อนนะเล่าให้ฟังเมื่อก่อนนะซื้ออ่ะ800-900 800-900นะอีรุ่นเนี้ย ซื้อกันแบบถูกมาก 1,200 800-900 1,300แบบแต่ทุกวันนี้ก็คือแบบราคาแรงมาก คือถ้าเพจไหนการันตีว่าเป็นของแท้เลยอ่ะ 3,800 3,900 โอ้โหกุชชี่จะราคาแรงอะไรขนาดนั้นคะบอกเลย แต่บอกให้เลยนะว่าคู่เนี้ยใส่แล้วสวย ใส่แล้วสวยจริง แล้วก็เป็นรุ่นที่เขาว่ากันว่าโรนัลโดใส่ใช่ไหมที่เขาชอบเอารูปมาปั่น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 กันให้ราคามันสูงสูงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าโรนัลโดใส่รุ่นนี้ ซึ่งก็เห็นแล้วก็เราก็เลยอยากมีเก็บไว้คู่นึง แต่ขนาดมันออกมานานแบบนานมาก และคู่เนี้ยระวังเลยนะ ซื้ออ่ะก่อนซื้อให้เขาเช็คดีๆ ให้เขางอพงงอพื้นให้จิกพื้นให้ดูซิว่าพื้นมันแตกหรือเปล่า เพราะว่ารุ่นพี่เราเคยได้ไปหนึ่งคู่พื้นแตก ใส่แป๊บเดียวแล้วพื้นแตกเพราะรุ่นเนี้ยมันนานแล้ว คุณต้องเข้าใจว่าพื้นแล้วพื้นรุ่นเนี้ยแตกไวแตกแบบแตกเป็นแตกระแหงเลยอ่ะแตกแบบพวกระบูตงระบูแตงอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับ ก็ลองเช็คดีๆนะฮะรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น รหัสจะอยู่ด้านข้าง 2 3 3 3 3 4 2 1 ตัว 3 4 ตัวแล้วก็ 4 1 ตัว คู่นี้เป็นไซส์7ครึ่ง ครั้งที่แล้วที่อาขายรุ่นพี่ไปเป็นไซส์7นะฮะ อันนี้เป็น ดำแดงนะครับ เป็นดำแดงก็เป็น signature ของ Gucci เหมือนกัน คือใส่แล้วก็รู้ว่าเป็น Gucci แล้วก็อันนี้เป็นหนังทั้งตัวนะฮะ ดีตรงที่เป็นหนังทั้งตัวนะครับ ถ้าเกิดแบบซื้ออ่ะอันนี้ เรามัดเชือกแบบนี้เลยนะ เป็นวิธีของเราก็คือเอา soft เอาเชือกยัดใต้ soft ไปเลยแล้วเอา soft ทับติดไปเลย แล้วเวลาใส่ก็ใส่แบ้งแบบนี้เลย เหมือน slip-on ก็สวมลงไปเลย ใครอยากจะเอา trick นี้ไปใช้ก็เอาไปได้เลยนะฮะอ่ะให้ดูใกล้ๆกันก่อนเนาะ อึ๊บ นี่นะครับ ก็จะเป็นนี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบไม่รู้จะเห็นไหมนะ เพราะว่ามันแบบไฟมันสูงมากนะ แรงสูงมาก ตรงนี้จะเป็นแบบหนังปั๊มปั๊มลงไปเป็น GG เป็นสัญลักษณ์ไอ้ กุชชี่มินิของเขาอ่ะ เป็นแบบว้ายเออเป็นตัวแบบมินิของเขา เออเขามีชื่อเรียกไอ้ที่ GG ตัวเล็กๆเล็กๆก็จะปั๊มลงตรงนี้ ปั๊มลงตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิปด้วยอันนี้นะฮะ detail มันเยอะนะ detail รองเท้าคู่เนี้ยคือเยอะคลิปแดงอีก แล้วก็พื้นเพินอะไรอย่างเงี้ย อ่ะก็นะ แล้วก็ปกติแล้วกุชชี่ก็จะมีสติกเกอร์หนึ่งข้าง อันนี้คือน่าจะใช้มันเห็นไหมนานไม่นานไหนดอก น่าจะใส่ไปเยอะอ่ะ คือ soft บางบางมากบางเลยนะฮะ soft ก็จะมีสแตมป์ตรงนี้ แต่พวกรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ไม่มีมันเริ่มไม่มีแล้วนะ อันนี้บอกเลยว่าเริ่มไม่มีแล้วนะ แล้วก็มีคลิปตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ตรงนี้นะฮะ มีไซส์ตรงนี้ อันนี้คือรุ่นเก่าเลยที่แบบทุกอย่างมีครบองค์ประกอบไม่ได้ลดทอนอะไรลงเลยนะครับ อันนี้ soft แตกแล้วนะ ดูดิ เออ แล้วก็ข้างในก็เป็นแบบนี้นะฮะ GG แบบนี้นะครับ เป็นตะปูตอกนิดนึง แล้วก็เป็น GG ลาย GG ไม่ได้เย็บนะ อันนี้มันเป็นพื้นไอ้นี่เลย ถ้าเป็นข้างล่างและหลังจากอีพื้นไม้ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกร่องๆเต็มเลย เพราะว่าเคยดูของพี่ที่เขาแตก เออเขาก็ส่งมาให้ดูนะฮะ คู่นี้สวยก็จะมีคำว่ากุชชี่ตรงนี้เราถึงมัดเชือกแบบนี้แล้วก็จบงานไปเลยนะครับ สองคู่ก็จะเป็นเหมือนกัน สภาพก็ยังโอเคมีเก็บสีเล็กน้อยรองเท้าสีขาวส่วนมากจะเก็บสีนะฮะ แต่ถ้าคุณเลือกได้ แนะนำว่าอย่าเอารองเท้าเก็บสี มาใส่ เพราะคุณจะซื้อมาใส่ได้สองสามครั้งสีมันจะแตกแตกแล้วมันจะแบบเหมือนสีโปสเตอร์ที่ you เอาไประบายแล้วเอานิ้วเขี่ยเขี่ยเป็นหลุดเป็นเกล็ดๆออกมาอย่างนั้นอ่ะ มันน่าเกลียดหลังๆ เราก็จะถามว่ามีเก็บสีไหมเออ คนขายเขาก็ไม่รู้ไง คนขายเขาก็คือเหมือนแบบ เออ เป็นแบบ end user อ่ะ เป็นแบบก็ซื้อมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเหมือนไม่ได้ใส่แต่ก็ขายอะฉันก็เลยแบบว่า เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเอาเอามาเอามาเอามาอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยได้มาคู่นี้นะครับ ก็เก็บไว้อีกหนึ่งคู่นะฮะ ลองไปหากันพื้นก็จะเป็นแบบนี้ แล้วมีน้ำหนักมาก คู่นี้จะมีน้ำหนักนะ ของแท้มันมีน้ำหนักนะ มันไม่ได้เบาหวิวนะ แล้วมันเป็นหนังแท้เนาะ เออ นะครับ ลองไปหาซื้อดูคู่เนี้ย มีทุกเพจ บอกเลยว่ามีทุกเพจตอนเนี้ยกุชชี่มาต้องมีรุ่นนี้ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร แล้วเราก็รู้สึกว่าเพราะตรงนั้นแหละทำให้กูก็อยากจะเก็บไว้ โอเค กูต้องหาต้องหาแล้วก็เอาได้ในราคาที่รับได้ก็โอเค ก็เก็บไว้นะครับ เพราะนี่หลังๆนี่ไปเปิดดูคือ เนี่ยหลังประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ เวลาเขาทำมาจะขายอะเขาก็ทำมาสภาพดีกว่านี้แหละ อันนี้กูก็ใส่ไงเออแล้วมันก็เลยแบบดำๆอะไรเงี้ย3,890แบบ อู้บางอันก็ขึ้น4,000เราก็รู้สึกโอ้เยโดกุชชี่ เมื่อก่อนมันไม่ได้อย่างเงี้ย เมื่อก่อน มันแบบ ก็เข้าใจแหละทุกอย่างมันเปลี่ยนไปลองหาดูนะครับแล้วใครอยากดูรีวิวที่มันละเอียดกว่านี้นะฮะเพราะเรารู้สึกว่า คู่นี้เราน่าจะเคยแล้วมั้งจำไม่ได้จริงๆว่าเคยหรือไม่เคยแต่คือซื้อขายมา 4-5 คู่แล้วแต่น่าจะถ้าละเอียดละเอียดก็ไปย้อนดูหลังๆแล้วกันเพราะเรารู้สึกว่ามันก็ซ้ำๆเดิมๆแล้วบางทีการที่แบบพูดละเอียดละเอียดคนก็จะเบื่อแล้วเรารู้สึกว่าไปหาดูแล้วกันกุชชี่มันก็คือกุชชี่อะนะประมาณนั้นวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากช่อง Art YouTube ไว้ด้วยนะครับก็ลองมาหาดูนะครับมีความรู้ให้ ลองหาดูในนั้นใครอยากได้รองเท้าใหม่เป็นมือใหม่ก็ลองศึกษาดูนะครับไอ้ที่ให้เนี่ย ทำให้เนี่ยคือละเอียดแล้วไม่มีที่ไหนมาบอกคุณได้ขนาดนี้นะฮะหลายๆที่เขาเอาไปทำกำไรกันได้ก็เพราะว่า ก็ต้องคัดสรรมาด้วยแบบนี้แหละว่ามันแท้เขาก็เอาไปขายได้ราคาสูงซึ่งบางทีคุณอาจจะฟลุกได้ราคาดีไม่ต้องแพงหรืออาจจะไปเจอเพจประมูลที่คุณดูแล้วว่ามันแท้คุณก็จะได้ ไปปิดตอนที่จะปิดอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นนะฮะลองไปหาดูแล้วก็เพจรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ 40-45 นะครับมีอะไรก็อาจจะทักมาพูดคุยกันได้นะฮะแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้หาขายแล้วนะครับเพราะว่าเก็บไว้ดีกว่าเนาะเอามาคือมันได้กำไรแหละมันได้กำไรโอ้มันได้กำไรเยอะแต่ ขี้เกียจวุ่นวายขี้เบื่อแล้วอ่ะมันเบื่อแล้วมัน2 ปีกว่าแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เอาไว้พูดคุยแล้วกันนะประมาณนั้นวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย